ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง จะมาพูดถึงการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะ หรือที่เราเรียกกันว่าการยิงเปอร์เซ็นต์โลหะของ พระหล่อโบราณเนี่ยครับ ว่ามันช่วยอะไร มันได้อะไรกับการ ตรวจสอบแบบนี้ครับ คือ สิ่งที่อยากบอกอยากสื่อสารกับ นักสะสมทุกๆท่านคือ การตรวจสอบเปอร์เซ็นต์โลหะเนี่ยครับ มันทำได้ดีขึ้น มันทำได้ผลชัดเจนขึ้นกว่าแต่ก่อนมากครับ เครื่องสแกนเขาเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาที่ผมเห็นเขาขายกันอยู่ตามท้องตลาดเนี่ยครับ มีตั้งแต่หลักแสน หลักหลายแสนจนถึงหลักหลายล้านก็มี เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากสื่อสารกับทุกๆท่าน หรืออยากให้ทุกๆท่านได้สื่อสารเรื่องนี้กันออกไปคือ เราสามารถตรวจสอบเปอร์เซ็นต์โลหะได้ ทีนี้การตรวจสอบเปอร์เซ็นต์โลหะเนี่ยครับ ถ้าพูดถึงการมาใช้กับการ พิจารณาพระเครื่องเนี่ยครับ มันก็ไม่ใช่เครื่องมือที่จะมาฟันธงพระเก่าพระแท้ เพียงแต่ว่า มันจะบอกอะไรเราได้ดี มันจะเป็นข้อมูลอีกด้านหนึ่งที่เราไม่เคยรู้ เราไม่เคยทราบกันมาก่อนนะครับ คือวันนี้ เราพูดเรื่องกระแสโลหะ ผมมองว่ามัน ล้าหลังเกินไป เพราะว่าข้อมูลหรือความชัดเจนวันนี้มันสามารถบอกกันได้ มันสามารถพิสูจน์กันได้อะครับ อย่างแหวนทองคำที่ผมให้ดูเนี่ยครับ มันก็เห็นเปอร์เซ็นต์ทอง มันก็เห็นเปอร์เซ็นต์โลหะชัดเจน อย่างที่เมื่อก่อนเราพูดว่าทองคำมันจะหนักกว่าทองเหลือง เวลาหลอมเวลาอะไรมันจะอยู่ที่ก้น ช่างทองหลอกกันอะไรกัน วันนี้มันได้ผลแบบนี้ มันจะปิดประตูเรื่องนั้นไป ในขณะที่กำไลนาคที่ผมโชว์เนี่ยครับ มันก็ให้ผลชัดเจนว่ามีทองคำผสมเท่าไหร่ มีทองแดงเท่าไหร่ ถึงได้ออกมาเป็นกำไลนาคแบบนี้ เพราะฉะนั้น การที่เราเห็นเนื้อแดงๆส้มๆที่เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ ถ้าจะบอกว่าเป็นเนื้อนาคเนี่ย มันสามารถพิสูจน์ มันสามารถตรวจสอบได้ทันที ในขณะที่ พระหล่ออื่นๆนะครับ ที่เราไม่เคยรู้เช่น พระเนื้อเมฆสิทธิ์พระเนื้อเมฆสิทธิ์พอเอามาดูมาตรวจสอบโลหะหลักคือทองแดงผสมพวง เมฆพัดโลหะหลักคือ ทองแดงผสมตะกั่ว สำริดคือ ทองแดงที่มีดีบุกผสมแต่ส่วนใหญ่ก็คือทองเหลืองที่มีดีบุกผสม ส่วนสำริดโบราณที่เขียนกันไว้ก่อนหน้านี้ครับไปหาไปค้นดูได้เลยครับ เขาจะเขียนถึงการผสมทองคำในปริมาณที่มากเป็นโลหะหลักในเนื้อสำริดโบราณ แต่จากการที่ผมนำพระไปตรวจสอบทั้งของตัวเองทั้งของสมาชิกในกลุ่มเนี่ยครับ เป็นพันองค์แล้วเนี่ย การที่ตรวจสอบ พระเนื้อสำริด แล้วมีทองคำผสมเป็นหลักแบบที่ตำราโบราณเขียนเนี่ยครับผมเองยังตรวจสอบไม่พบเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ข้อมูลแบบนี้ครับอยากสื่อสาร อยากส่งต่อให้ทุกคนได้รู้ได้ทราบ สิ่งที่เราพูดกันมาก่อนหน้านี้วันนี้มันพิสูจน์ได้การจะดูโลหะว่าเป็นโลหะอะไรไม่ใช่ใช้แค่กล้อง 10x แล้วดูสีดูกระแสอะไรแบบนั้นนะครับ วันนี้มันได้ผลไม่ชัดเจนเท่ากับการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะ การที่ผมไปตรวจสอบแล้วพบ พระเนื้อทองแดงเถื่อนที่ผมบอกว่ามันหายาก ในตลาดเราไม่ค่อยเห็นเราจะเห็นแต่พระเนื้อทองเหลืองเราจะเห็นแต่พระเนื้อตะกั่วพระเนื้อสังกะสี เพราะฉะนั้นวันนี้ครับการที่เรามีข้อมูลแบบนี้มันทำให้เราพูดเหมือนคนที่มีองค์ความรู้ ซึ่งมันก็เรียนรู้ไม่ได้ยากหรอกครับเราก็หาอ่านหาข้อมูลจาก Google ก็ไม่ได้ยากครับเพียงแต่อยากให้รู้ให้ทราบว่าวันนี้มันทำกันได้ไม่ยากมันพิสูจน์กันได้ไม่ยากเลยครับ การจะดูทองคำโบราณเนี่ยครับ ตรวจสอบยิงเปอร์เซ็นต์เราจะเห็นเลยว่ามันจะมีโลหะอื่นๆปนอยู่โดยเฉพาะถ้าเป็นทองคำโบราณจริงๆ มันจะมีโลหะมีค่าอื่นๆที่ ทองคำสมัยใหม่เขาจะแยก ถ้าโลหะกลุ่มนั้นออกไป เราจะเห็นทองคำผสมแค่เงินทองแดงดีบุกบ้างอะไรแบบนี้ครับ เพียงแต่ถ้าเป็นทองคำโบราณเราจะเห็นความชัดเจนได้มากกว่า เพราะฉะนั้นวันนี้อยากฝากข้อมูลไว้แบบนี้ครับ ยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง พระสมเด็จเนื้อหยก ที่ปิดแผ่นทองคำ คือการพิสูจน์เรื่องของเนื้อหยกเนี่ยครับเป็นหินย้อมสีซึ่ง มันก็มีมานานมากแล้วครับเพียงแต่ว่าการที่แกะ หินย้อมสีตรงนี้ให้เป็นรูปพระสมเด็จ แล้วปิดด้วยแผ่นทองคำโบราณ ต้นทุนเท่าไหร่ สมัยก่อนพระแบบนี้เป็นพระลิเกที่เขาเรียกกันยัดใส่มือยังไม่มีคนเอา วันนี้เราทราบข้อมูลแบบนี้แล้วครับคำถามคือท่านคิดว่าพระแบบนี้จะทำเพื่อการพาณิชย์หรือไม่ อันนี้ผมยกตัวอย่างเพื่อให้เห็น ข้อมูลว่ามันมีผลกับการคิดมันมีผลกับการพิจารณายังไง เพราะฉะนั้นวันนี้อยากบอกเหลือเกินครับว่าการพิสูจน์เนื้อพระหล่อโบราณเนี่ย มันทำได้หลายมิติ ยิ่งเรามีข้อมูลเรื่องเปอร์เซ็นต์โลหะ แล้วเราไปใช้ ร่วมกับ การพิจารณาผ่านกล้องกำลังขยายสูงที่ทำให้เราเห็นองค์ประกอบความเก่า เห็นสนิม เห็นการผุกร่อน เห็นเม็ดแร่ดินนวล เห็นความเหี่ยวย่น เห็นรอยตามุ้งอะไรแบบนี้ มันจะทำให้การพิจารณาพระเครื่องของเราวันนี้ครับ มันทำได้ดีกว่าการท่องจำหนิตุดตาย หรือการเปิดตำราเพื่อที่จะเทียบแม่พิมพ์อย่างเดียวครับ เพราะฉะนั้นฝากข้อมูลฝากมุมมองไว้แบบนี้ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ